สวัสดีครับทุกคน Minecraft EP ที่ 10 แล้ว วันนี้เราจะทำฟาร์มหินกัน ถ้าทุกคนเห็นก็จะเห็นผมไป craft hopper มา ตรงนี้โดนระเบิดเหรอ ช่างเหอะ ไม่เกี่ยวกับเรา อุดให้สักนิดละกันนะ แล้วเราก็จะไปเตรียมของทำฟาร์มหินกัน เดี๋ยวเร่งให้เลย ว้าว ก่อนอื่นเรามีดินอยู่พอสมควร เรามาสร้างไม้กางเขนป้องกันซอมบี้กันดีกว่า สร้างเพื่อ แล้วก็ต่อมันแบบนี้นะครับ แล้วก็ creeper อย่ามาระเบิดไม้กางเขนนะ เพิ่งสร้างใหม่ๆ ระเบิดอยู่ตรงนู้นปะ หาแร่ตรงนั้นไปนะ เฮ้ย อย่าเดินมา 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 ออกไป ออกไป ไม่เจอแร่อะไร ไม่เป็นไร แต่เลือดเหลือครึ่งหัวใจ จะตายอยู่แล้ว ไม่ วู ต่อไปเราก็จะเตรียมของกันต่อ เร่งให้ต่อเลย ว้าว แล้วก็เริ่มสร้างตรงนี้ แต่สร้างไม่ค่อยเป็น งั้นก็เร่งไปเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ สุดท้ายฟาร์มหินเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แต่ว่าก็มีปัญหาอยู่ ปัญหาคือทำระบบ hopper ไม่เป็น หรือได้ยังเนี่ย อาจจะใช้ได้แล้วก็ได้ ลองดูเร่งให้ก่อนเลเวล ใช้ได้แล้วแหละ <coughs> พีเจอยู่ไหน กำลังทำกับดักอยู่นี่เอง โดยฟาร์มหินของเราก็จะมีเคสอยู่ด้านล่างนี่ โดย hopper อยู่ตรง เอ้า พีเจตายเฉยเลย ไม่เป็นไร คนโง่ก็อย่างนั้นแหละ แล้วก็จะมาขุดหินกัน แต่ด้านล่างนั้นมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้วย ระเบิดปะระเบิด โดนแค่ครึ่งหัวใจเอง
ตูมจบ
ชิว ทีนี้ก็กลับไปสร้างกันต่อ เร่งให้เลย แล้วเราก็จะมาลองใช้กัน ขุดแล้วก็เข้าไปใน hopper แล้วมันก็มาใหม่ แบบนี้เลย ขุดตรงนี้ออกดีกว่า ขุดเข้าใน hopper แล้วก็มาใหม่ ขุดเข้าใน hopper มาใหม่ ขุดเข้าในอย่างนี้ แล้วในกล่องก็จะมาแบบนี้เลย เจ๋ง ทีนี้ มันดูเหมือน พีเจวาง sugar cane ซะแบบว่า ไปทำน้ำตกต่อละกัน แล้วตรงนี้เราก็จะขุด เดี๋ยวเร่งให้เลย แล้วก็วางน้ำทีนี้มันก็จะไหลลงมา ว้าว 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 เอ๊ะ ในนี้ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเร่งให้ต่อ เมื่อกี้ความเร็วคูณ100สูงสุดที่ทำได้เป็นยังไงล่ะ แล้วก็มาขุดหินต่อ เหมือนพี่เจจะติดใจที่ฟาร์มหินนะ เห็นมาอยู่ตลอดเลย น่าจะชอบจริงๆ ดีใจนะสร้างเราชอบอะ โอ้โห 62 โอเค ช่างมัน อ้าวเฮ้ย แย่แล้ว เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึง โอเค แล้วก็ทุบออก แล้วก็วางใหม่ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว ชิล ทีนี้ก็วางน้ำลาวา พีเจทำทางแยกลงมาในบ่อน้ำนี้ด้วย ว้าว บ่อน้ำนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ รีบขึ้นดีกว่า โอ้ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย